เอตทัคคะในทางพระพุทธศาสนา หมวดอุบาสกเสนอ ตอนที่ 6 เรื่องอุคคคฤหบดี เอตทัคคะในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิต อุคคะเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองเวสาลี ชื่อเดิมของท่านไม่ปรากฏเป็นที่แน่นอน แต่เมื่อเจริญวัยขึ้นร่างกายของท่านสูงสง่างามเปรียบประดุจว่าเสาระเนียดที่นายช่างได้ตกแต่งดีแล้วผิวพรรณผ่องใส ด้วยคุณสมบัติของรูปกายของท่านดังที่กล่าวมานี้ ได้ฟุ้งขจรไปทั่วทิศปริมณฑล ประชาชนทั้งหลายจึงพากันเรียกท่านว่าอุคคะเศรษฐีบ้างอุคคคฤหบดีบ้าง ครั้นการต่อมาท่านได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาและเพียงการเข้าเฝ้าในครั้งแรกเท่านั้นท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันต่อจากนั้นไม่นานนักท่านก็สามารถกระทำให้แจ้งซึ่งมรรคและผลสามทำให้ท่านดำรงอยู่ในพระอนาคามี เมื่ออายุสังขารของท่านย่างเข้าสู่วัยชรา ท่านได้ไปนั่งพักผ่อนอยู่ในที่สงบเงียบแล้วเกิดความคิดขึ้นมาว่า สิ่งใดอันเป็นที่รักเป็นที่ชอบใจของเรา เราจะถวายสิ่งนั้นแด่พระทศพล ซึ่งเราเคยได้ฟังคำนี้ในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระบรมศาสดาว่าผู้ถวายของที่ชอบใจย่อมได้ของที่ชอบใจ ครั้นความคิดดังนี้จบลงแล้ว ท่านอุคคเศรษฐีก็ยังคิดต่อไปอีกว่า พระบรมศาสดาจะทรงทราบความคิดของเราหรือไม่หนอ ถ้าพระองค์ทรงทราบก็ขอพระองค์จงเสด็จมายังประตูเรือนของเราด้วยเถิดแม้พระบรมศาสดาก็ทรงทราบวาระจิตของท่านอุคคเศรษฐีจึงเสด็จพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์มาประทับปรากฏณประตูเรือนของท่านเศรษฐีนั้นในขณะที่เศรษฐีมีความคิดจบลง อุคคเศรษฐีได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ปรากฏอยู่ต่อหน้าประตูเรือนของตนสมเจตนาที่ตนคิด ดวงจิตก็ฟูขึ้นด้วยปีติโสมนัสรีบขมักเขม้นเดินไปยังที่ประทับของพระพุทธองค์กราบลงด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วรับบาตรของพระศาสดากราบทูลอาราธนาให้เสด็จเข้าไปประทับในเรือนของตน พระพุทธองค์ประทับนั่งเหนือพุทธอาสน์ที่จัดไว้เป็นอย่างดีส่วนภิกษุสงฆ์ที่ติดตามมาก็นั่งณอาสนะอันสมควรแก่ตนแก่ตน อุคคคฤหบดี ได้อังคาสถวายภัตตาหารอันมีรสเลิศต่างๆแด่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธองค์เป็นประมุขครั้นเสร็จภัตกิจแล้วได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้ฟังมาในที่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ว่า บุคคล ผู้ถวายของที่ชอบใจก็ย่อมได้รับของที่ชอบใจ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสิ่งใดเป็นที่ชอบใจของข้าพระองค์สิ่งนั้นข้าพระองค์ได้ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประมุขแล้วพระเจ้าข้า พระบรมศาสดาได้สดับคำกราบทูลของท่านคฤหบดีโดยตลอดแล้ว จึงตรัสธรรมกถาอนุโมทนาทาน กระทำให้ท่านคฤหบดีมีจิตเบิกบานชื่นชมโสมนัสในกุศลทานของตนยิ่งขึ้น อันหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงตรัสอาศัยเหตุนี้ต่อมาเมื่อเสด็จประทับณพระเชตวันมหาวิหารได้ทรงสถาปนาอุบาสกนามว่าอุคคคฤหบดีผู้นั้นไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสกทั้งหลายในฝ่ายผู้ให้ของเจริญจิตหรือผู้ถวายโภชนะที่ชื่นชอบใจ